สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถบ้านกระบะ Isuzu All New 4 ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ ตัว Z Prestige ครับ นี่ครับ สีสันรอบคันถือว่าสวยใสเลยนะครับ บอดี้บางๆ เดิมๆ รถไม่มีชนเลยนะครับคันนี้ นี่ครับ สีสันรอบคันถือว่าสวยเลยนะครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยนะครับ นี่ครับ ได้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ เกียร์ออโต้ Z Prestige DDI VGS นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 มีกล้องหลังให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ เดิมโรงงานเลยนะครับ กล้องหลัง นี่ครับ สีสันรอบคันนะครับ รถเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้รับประกันโครงสร้างรถเดิมไม่มีชน น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับ นี่ครับ กระจกเป็นกระจกมีไฟออกข้างนะครับ พับข้างได้ครับ สวยๆใสๆเลยนะครับคันนี้ ภาษีต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดวันที่ 11 ธันวาคม 2569 ครับ แล้วก็มีประกันภัยชั้น1ด้วยนะครับ รถคันนี้หมดเดือนธันวา 2569 เหมือนกันครับ นี่ครับ สภาพโดยรวมสีสันถือว่าสวยเลยนะครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ นี่ครับ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องนะครับ นี่ครับ ห้องเครื่องสวยๆใสๆเลยนะครับ ห้องเครื่อง นี่ครับ เครื่อง VGS นะครับ 2.5 ดีเซลครับนี่ครับน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยแกะเลยครับ แก้มฝั่งด้านขวาเดิมๆเลยครับน็อตไม่เคยแกะเลยนะครับ สภาพเดิมๆนี่หายากเลยนะครับนี่ครับน็อตคานหน้าสีเดิมๆโรงงานเลยนะครับแผ่นเพจเดิมๆของ Isuzu ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยนะครับ นี่ครับ แก้มฝั่งด้านซ้ายนะครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดเลยนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบ นี่ครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆเดิมๆซีลกาวเดิมเลยนะครับ สีแต้มโรงงานตั้งแต่ออกจากศูนย์ก็ยังอยู่นะครับนี่ สภาพสวยมากครับ เพราะว่ารถไมล์วิ่งแค่ 50,000 กว่ากิโลนะครับ นี่ครับ เป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะครับคันนี้ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วครับคันนี้ นี่ครับเดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับ นี่ครับภายในสวยๆเลยนะครับแผงประตู เป็นกระจกไฟฟ้าขึ้นลงทั้ง4บานมีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ นี่ครับปรับข้างไฟฟ้านะครับ พับกระจกไฟฟ้า นี่พวงมาลัยก็เป็นตัวแอร์แบ็กคู่นะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็มี พวงมาลัยเป็นตัว multi นะครับปรับเล่นเครื่องเสียงได้ปกติทุกอย่างครับ แล้วก็กุญแจนะครับมี3ดอกนะครับนี่ตั้งแต่ออกจากศูนย์อีซูซุ แล้วก็มีตัว ล็อกเบรกล็อกคลัตช์ด้วยนะครับกุญแจ นี่ครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สภาพเบาะสวยๆเลยนะครับ รับประกันว่าคันนี้ไม่แท้แน่นอน 100% ครับ เบาะผ้าสวยๆเลยครับนี่เดี๋ยวผมพาชมด้านหลังด้วยนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับเบาะผ้าสวยๆเลย แทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยครับเบาะ นี่ครับที่เก็บ กุญแจ แม่แรงนะครับดูนี่ครับ สภาพสวยใสมากครับรถคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมฝั่งด้านซ้ายนะครับ นี่ครับแผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับสวยๆนี่ครับแอร์แบ็คคู่หน้า นี่ครับมีประกันนะครับนี่ครับประกัน นี่ครับ ประกัน 9,300 นะครับจริงๆเป็นประกันชั้นหนึ่งแหละครับแต่เขามีส่วนลดก็เลยเหลือ 9,000 หมด วันที่ 16 เดือน 10 2026 นะครับ นี่ครับประกันเจ้าของถือว่าดูแลใส่ใจมากครับคันนี้ต่อประกันทุกปีนะครับ แล้วก็สมุด book service อยู่ครบเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ เม็ดอาร์คประตูผมแกะดูทุกบานแล้วนะครับเดิมไม่มี ชนหนักแน่นอนครับคันนี้ ประตูเดิมทุกบานเม็ดอาร์คเดิมทุกบานครับ คันนี้ได้ยางใหม่4เส้นด้วยนะครับ เจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมาได้ยังไม่ถึง ปีเลยนะครับ ดอกยางหนาๆครับนี่ยางใหม่ๆเลยนะครับ ข้างล่างสวยๆนะครับ คัสซีสวยๆเดิมๆไม่มีผุไม่มีสนิมแน่นอนครับ นี่ครับเดิมๆสวยๆเลยคัสซียางก็ ดอกเต็มๆนะครับซื้อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยครับยางพร้อมใช้งานเลย นี่ครับเดี๋ยวผมเปิด เลขไมล์ให้ดูนะครับ นี่ครับตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็แอร์ออโต้นะครับแล้วก็เจ้าของก็ไปเปลี่ยนจอมาให้เรียบร้อยนะครับ มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อย นี่ครับเลขไมล์นะครับ 53,849 กิโลครับ ไมล์แท้ๆเดิมๆเลยนะครับคันนี้ผมรับประกัน เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่ครับสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับสตาร์ทขึ้นมา นี่ครับ นิ่มมากครับเสียงเครื่อง นิ่มๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับรถคันนี้ นี่ครับเครื่องเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันกระเซ็นแน่นอนครับ ครับเดี๋ยวผมลอง test กล้องหลังให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับเข้า R เรียบร้อยนี่ครับมีกล้องหลังนะครับระบบเซ็นเซอร์มีกล้องหลัง แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ นี่ครับ พวงมาลัยก็สวยๆเลยนะครับไม่มีถลอกไม่มี ริ้วรอยเลยครับพวงมาลัย จอเครื่องเสียงเล่นได้นะครับบลูทูธฟังเพลง วิทยุเล่นได้หมดครับนี่ครับมี ที่พูดด้วยครับเวลาคนโทรเข้า
ได้พิจารณาศึกษาความมั่นคงและความปลอดภัยทางอาหารภาคการเกษตรในมิติการขับเคลื่อนสภานโยบายอาหารระดับจังหวัด
นี่ครับปรับเครื่องเสียงได้ปกติเลยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับรถคันนี้
โดยมีผู้แทนคณะกรรมการสภานโยบายอาหาร
เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูด้วยนะครับไฟตัดหมอก
นทบุรี เป็นผู้อำนวยการสถานี
นี่ครับยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับคันนี้ นี่ครับมีไฟตัดหมอกสวยๆเลยนะครับ ทะเบียนเดิมๆตั้งแต่ออกจากศูนย์เลยนะครับป้ายทะเบียนเดิมๆเลย เครื่องเกียร์สมบูรณ์แน่นอนครับรถคันนี้ ครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นกระบะ Isuzu D-Max ตัว Highlander นะครับตัวยกสูงโรงงานแท้นะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลครับ ผมตั้งราคาไว้ที่ 358,000 บาทนะครับ 358,000 บาทสามารถเข้ามาดูรถทดลองขับได้นะครับรถอยู่เขตหลักสี่วิภาวดีซอย 60 ครับ มีเล่มมีเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับคันนี้ ขอบคุณครับที่รับชม อ๋อ ติดต่อเบอร์โทรได้ที่เบอร์ 099-147-2099 นะครับ 099-147-2099 ครับ ขอบคุณครับ